สวัสดีครับ มาพบกับ Toyota Revo สองจุดสี่G เกียร์ AUTO ปี สองพันสิบหก รุ่น Prerunner นะครับ ยกสูงครับ ราคาเราเปิดขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทครับ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยครับ ผ่อนตกงวดละประมาณ หมื่น บาทครับ เจ็ดสิบสอง งวด คันนี้เป็นรุ่นยกสูงนะครับ Prerunner เบาะหนังสีน้ำตาลครับ เบาะสวยสะอาดเรียบร้อยครับ ไม่มีขาดไม่มีแตกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันครับ เบาะหลังแถวสองก็สะอาดเรียบร้อยครับ มีแอร์หลังครับผม แอร์แบ็คคู่ครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้งานครับ มีจอมีกล้องถอย พร้อมนะครับพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน สนใจดูรถได้ที่เขตบางแคนะครับ กรุงเทพโทร ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สี่ สาม สอง แปด สอง เก้า ครับ